ช็อก สามีเก่าแฉผ่านโพสต์นางเอกดังเสพติดการใช้ยาผิดกฎหมาย ในขณะที่นักแสดงหญิงชาวไต้หวันต้าเอสสีซีหยวน BarbieHsu กำลังใช้ชีวิตคู่บ่าวสาวที่มีความสุขกับ คูจุนยอบสามีเก่าที่เพิ่งหย่าร้างไปของเธอก็ออกมาแฉอดีตของเธอ หวังเสี่ยวเฟยอดีตสามีของสีซีหยวนเปิดเผยในบัญชีเวยป๋อส่วนตัวของเขาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ที่ผ่านมาว่าสีซีหยวนใช้ยาที่ผิดกฎหมายเมื่อครั้งที่พวกเขาอยู่ด้วยกันซึ่งนี่คือการตอบโต้กระแสข่าวจากสื่อท้องถิ่น ต้นของไต้หวันว่าหวังเสี่ยวเฟยมีชู้ในขณะที่ยังแต่งงานกับต้าเอส หวังเสี่ยวเฟยกล่าวว่าเราคุยกันเรื่องการหย่าร้างในเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ผมกลับไปกลับมาระหว่างไต้หวันและจีนหลายครั้งเพื่อจัดการทั้งเรื่องการหย่าและธุรกิจ ผมถูกกักกันถึง 5 ครั้ง BarbieHsu ได้เสพยาที่ผิดกฎหมายภายใต้ใบสั่งยาของเธอมาเป็นเวลานาน ผมต้องจ่ายเงินกว่า1 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน 42 ล้านวอนสำหรับยาของเธอทุกเดือน อย่างไรก็ตามด้านสีซีหยวนปฏิเสธข้อกล่าวหาผ่านสื่อไต้หวันโดยกล่าวว่าเธอไม่ได้กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมายเธอยังไม่ได้บังคับให้ใครรอบตัวเธอกระทำการที่ผิดกฎหมาย ปัจจุบันหวังเสี่ยวเฟยได้ลบโพสต์แฉที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาที่ผิดกฎหมายของต้าเอสทิ้งไปแล้ว เหตุผลที่เขาลบมันยังไม่ทราบแน่ชัด